สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .5 ทั้งสองห้อง ค่ะ เรายังไม่เจอกันเลยเนาะ เพิ่งเจอกัน แต่ก็ขอให้นักเรียนปลอดภัยใน การใช้ชีวิตประจำวัน รักษาดูแลตัวเองดีๆนะคะ วันนี้ครูนางหรือ ครูสุภพรจันจำล่านะเวลาส่งงานเขียนชื่อครูลงไปด้วยนะ จะได้จำได้ เราจะเรียนเกี่ยวกับทัศนศิลป์ หรือเรียกอย่างศิลปะ หน่วยที่1นะคะ เรื่องจังหวะและตำแหน่ง ของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมนะคะ จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่เกิด ปรากฏในสิ่งแวดล้อมคืออะไรเรามาทำความเข้าใจกัน นะคะ ทัศนศิลป์หรืองานศิลปะพวกเกี่ยวกับตำแหน่งพวกจังหวะพวกนี้ จะปรากฏในสิ่งแวดล้อม ในงานทัศนศิลป์จังหวะหมายถึงอะไร จังหวะหมายถึงความถี่ความห่างความสัมพันธ์ความต่อเนื่องความสม่ำเสมอ และไม่สม่ำเสมอของทัศนธาตุนะคะ อาจจะทำให้เกิดความเคลื่อนไหว หรือไม่ก็นิ่งหรือไม่ก็ เกิด สลับซับ ซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งพวกนี้จังหวะพวกนี้ เกิดในธรรมชาติเลย นะคะ ไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติโดยที่ เราสังเกตเห็นนะคะ ยกตัวอย่างเห็นไหมนักเรียนดู เม็ดบัวเห็นไหมคะ เม็ดบัวเนี่ยมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเป็นจังหวะของมันเป็นระยะห่างเป็นตำแหน่ง นะคะ ซ้ำซ้อนกันเห็นไหมคะกลมๆเป็นเม็ดบัวล้อมรอบอยู่ใน กลมๆวงกลมในวงกลมเห็นไหมคะ เห็นไหมมันเป็นจังหวะอยู่ซ้ำๆกันของฝักบัว แต่เม็ดบัวเนี่ยเห็นไหมคะมันมีไม่ขนาดไม่เท่ากัน จึงให้ตำแหน่งของเม็ดบัวเนี่ยที่มีขนาดใหญ่นั้น มีจุดเด่นมากกว่าเม็ดบัวที่มี ขนาดเล็ก นี่คือเม็ดบัวเห็นไหมคะ อย่างดูดอกไม้ถ้าเม็ดบัวนักเรียนยังดูสับสนอยู่ก็ดูดอกไม้ กลีบดอกไม้เห็นไหมคะ มันสม่ำเสมอซ้อนกันโดยที่ มนุษย์ไม่ได้สร้างมันเกิดขึ้นของมันเอง เรียงกันเป็นชั้นชั้นชั้นสวยงาม โดยที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินี่แหละที่เขาเรียกว่าจังหวะ ที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมนะคะ รังผึ้งนักเรียนเคยเห็นรังผึ้งไหม รังผึ้ง เห็นไหมคะ เป็นหกเหลี่ยมเป็นได้ยังไง เกิดขึ้นเองได้ยังไง มันสร้างขึ้นมาเองได้ยังไงอันนี้แหละ คือจังหวะและตำแหน่ง ของ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ ปรากฏขึ้นเองจังหวะของมันเองมันเกิดขึ้นเองความถี่ความห่างความสัมพันธ์ความสม่ำเสมอ หรือไม่สม่ำเสมออันนี้คือจังหวะที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมนะคะนี่แหละ คือจังหวะและตำแหน่ง ที่เราต้องเรียนรู้นะ จังหวะคืออะไร จังหวะก็คือ การซ้ำที่เป็นระเบียบ จากระเบียบธรรมดา ที่มีในช่วงห่างเท่าๆกันนะคะ มาเป็นระเบียบที่สูงขึ้นซับซ้อนขึ้น ความหมายในทางศิลปะคือการซ้ำของทัศนธาตุ ในงานทัศนศิลป์ ในช่วงที่เท่ากันหรือแตกต่างกัน เพื่อให้เกิดอะไรคะ เพื่อให้เกิดเอกภาพของตัวมันเองเพื่อความมีชีวิตชีวา มีจังหวะในงานศิลปะนะคะ การซ้ำ การสม่ำเสมอ อันนี้เป็นเอกภาพเป็นลักษณะเด่นของผลงานนั้นๆรังผึ้งเห็นไหมคะมันซ้ำกัน มันเป็นเอกภาพของมันเองไม่มีรังผึ้งที่ไหนเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม ไม่มีรังผึ้งที่ไหนเป็นกลมๆเป็นรูกลมๆใช่ไหมคะ มันเป็นหกเหลี่ยม เกิดความงามโดยธรรมชาติโดยที่มันสร้างขึ้นเองโดยไม่ใช่มนุษย์สร้างอันนี้แหละเป็นเอกภาพของ รังผึ้ง ถ้าไม่ใช่หกเหลี่ยมใช่รังผึ้งไหม ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นเอกภาพของมันถ้าหกเหลี่ยมซ้อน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 กันสลับกันไปมาอย่างนี้ เห็นไหมคือรังผึ้ง อันนี้คือ จุดเด่นของรังผึ้งรู้ได้เลยว่าเป็นรังผึ้งนะคะ จังหวะเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นได้ยังไงคะ การซ้ำของหน่วยหน่วยนั้นสลับกันไปสลับกันมา ของช่องไฟของการ เลื่อนไหลของความห่าง สลับกัน บางทีก็จะมีบางอย่างก็สลับเตี้ยสูงเตี้ยสูงต่ำสูงอะไรอยู่เงี้ย บางอย่างก็สลับกัน สลับ ช่อง นะคะ แล้วก็ เกิดจากการเลื่อนไหลต่อเนื่องนักเรียนเคยเห็นคลื่นทะเลไหม เวลามันซัดเข้าฝั่งมันเลื่อนไหลเห็นไหมคะ มันเลื่อนไหลต่อกันมาเป็นจังหวะที่สวยงามซ้ำๆกันมาตีกระทบฝั่งมา เกิดความสวยงามเป็นภาพโดยที่ เราไม่ได้เป็นคนไปนั่งวาดไปนั่งดูไปนั่งอะไรมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะ อันนั้นเขาถึงเรียกว่าจังหวะ นะจังหวะตำแหน่ง อันนี้คือ จังหวะ ของ ธรรมชาติ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างง่ายๆจังหวะและตำแหน่งในสิ่งแวดล้อม เห็นไหมคะม้าลาย มันมีการใช้จังหวะของ เส้นขาวคาดดำ เห็นไหมคะ เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเห็นไหมไม่ใช่มนุษย์วาดนะ เกิดขึ้นได้อย่างไร มหัศจรรย์ไหมเกิดขึ้นได้ยังไงมันมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง มันไม่ว่าจะเป็น ลูกของมันที่คลอดมาเรื่อยๆสืบทอดเผ่าพันธุ์มันมาเรื่อยๆมันก็ยังเป็นแบบนี้ เห็นก็รู้ทันทีเลยว่าเป็นม้าลายนี่แหละคือความเป็นเอกภาพของจังหวะและตำแหน่งในสิ่งแวดล้อมของ ทัศนศิลป์ เห็นไหมคะ เกิดขึ้นเองเราไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลย ขนาดลูกของมันคลอดออกมาแม่มันคลอดลูกออกมามันก็ยังมีลาย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมันเองนะคะ เห็นไหมลายมันไม่ได้ลายตรงนะนักเรียนดูดีๆสังเกตดีๆเห็นไหมคะ อันนี้เป็นธรรมชาติของมัน พอ เผ่าพันธุ์ของมันก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน หรือเขาเรียกง่ายๆว่าพันธุกรรมเห็นไหม นะคะลายจังหวะตำแหน่งสวยงามโดยธรรมชาติ เรียนดู ถ้าดูม้าลายไม่เข้าใจนักเรียนดูใบไม้ อันนี้ใบเฟิร์นเห็นไหมคะ มันเป็นไปได้ไงมันจะสลับขาวเขียว ออกมาเป็นรูปใบไม้ เหมือนใบไม้ เอามาซ้อนๆกัน แล้วก็วางบน ใบไม้ใหญ่ๆสีขาวอีกใบหนึ่งเห็นไหมคะ อันนี้เกิดการซ้อนกันโดยลวดลาย สวยงามจากธรรมชาติไม่ใช่มนุษย์สร้าง อันนี้แหละคือจังหวะที่เกิดจากธรรมชาติจังหวะและตำแหน่ง อันนี้เหมือนกันเห็นไหมคะ อันนี้อะไรกระบองเพชร มีจุดสีขาว เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นจังหวะที่เรียงซ้อนกัน เกิดความสวยงามเห็นไหม อันนี้จังหวะและตำแหน่งของมัน เห็นไหมผีเสื้อเป็นไง ลายของมันเป็นไงคะ เกิดขึ้นเอง มีจุดเด่นในตัวของมันเองสวยงาม ดอกไม้ก็เหมือนกัน จังหวะซ้อนกันซ้อนกันเห็นกลีบ เกสรมาไหมคะซ้อนซ้อนเรียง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 โดยธรรมชาติ หรือเรียกง่ายๆว่าสวยงามโดยธรรมชาติ อันนี้แหละคือจังหวะและตำแหน่งที่เหมาะสมของภาพภาพนั้น โดยที่ไม่ใช่มนุษย์สร้าง อันนี้เขาเรียกว่าการสร้างจังหวะของ ธรรมชาติ ในสิ่ง ดูคลื่นทะเลเห็นไหมคะ เกิดขึ้นเอง มีจังหวะของมันเองเห็นไหม เห็นไหมคะดูคลื่นของมันสิ มันซ้อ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 นกัน เกิดจากแรง นะ สวยงามโดยธรรมชาติ การซ้อนซ้อนกันจังหวะของการซ้อนกันของหิน ของคลื่นทะเลของท้องฟ้านะคะ อันนี้คือจังหวะและการจัดตำแหน่งของธรรมชาติ โดยที่มนุษย์ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้ไปอะไรเลยนะ เห็นไหมคะ รูปคลื่นทะเลเป็นจังหวะ กระทบฝั่ง ตามธรรมชาติของมันเองเห็นไหมคะ แล้วก็มาดูท้องฟ้าก้อนเมฆ <coughs> มีใครไป จัดสรรปันแต่งให้มันไหมไม่มีมันเกิดของมันเอง เกิดจังหวะ ของก้อนเมฆเรียงเรียงเรียงตัวซ้อนๆกันด้วยสวยงามเห็นไหมคะ อันนี้แหละเขาเรียกว่าจังหวะและตำแหน่งของ งานของ ธรรมชาติ นะคะ ที่มีความหมายเกี่ยวกับจังหวะและตำแหน่งนะคะ สวยงามของ นะคะ ลักษณะของจังหวะและตำแหน่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่อันนี้เป็น จังหวะและตำแหน่งของธรรมชาติที่ไม่ใช่มนุษย์สร้าง นะคะมันจะมีอยู่ทั่วไปบางทีไอ้ที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ย นักเรียนอาจจะไม่เห็นชัดเจนนักเรียนก็อาจจะไปดู เปลือกไม้มันซ้อนซ้อนซ้อนกันเห็นไหมคะมันเป็นจังหวะของตัวมันเอง มีเปลือกไม้มี ใบไม้ นะ เส้นใยของไหมอะไรเนี่ย นักเรียนไปดูได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนยังดูภาพแล้วยังไม่นี่ก็เข้าไปดูใน Google บ้างเข้าไปดูใน ภาพต่างๆที่นักเรียนพอสังเกตได้นะคะ งานพวกนี้ นี่แหละคือจังหวะและตำแหน่งในสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อไปก็จะมีจังหวะ และตำแหน่ง ในงานทัศนศิลป์ซึ่ง อาทิตย์หน้าเราถึงจะมาเรียนรู้กันนะคะแต่อันนี้เป็นจังหวะและตำแหน่งในสิ่งแวดล้อม นะคะให้นักเรียนไปทำความเข้าใจ อาจจะไปหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้หรือถ้านักเรียนได้หนังสือไปแล้วนักเรียนก็ศึกษา ดูในหนังสือก็ได้ นะคะ แล้วทีนี้ ก็ครูก็มีงานให้นักเรียนทำเหมือนกัน ก็คือ ไปวาดภาพเกี่ยวกับจังหวะที่นักเรียนเคยเห็น เคยสังเกต เคยมีประสบการณ์มานะคะ วาดมาคนละหนึ่งรูปลงในสมุดวาดเขียนเรานั่นแหละ แล้วก็ส่งทางไลน์ของระดับชั้นป .5 นะคะ ครูก็จะเช็คชื่อตามคนส่งงานเขียนชื่อตัวเองด้วย นะ เขียนชื่อครูผู้สอนด้วย แล้วก็ส่งทางไลน์ถ่ายรูปถ่ายภาพให้แม่ถ่ายให้ แล้วก็ส่งมาทางไลน์ใน ห้องเรียนของเรานะคะ ห้องเรียนออนไลน์ป .5 นะ ส่งภายในวันศุกร์นะคะ ทำเรื่อยๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบส่งวันศุกร์แต่ต้องส่งวันศุกร์นะ อย่าเลยนะคะอย่าเลยวันศุกร์เพราะว่าอาทิตย์หน้าเราก็ จะมาเรียน จังหวะและตำแหน่งใน งานทัศนศิลป์ซึ่ง ก็ เกิดขึ้นเองโดย อะไรโดยการสร้างของบุคคลนั้นๆนะคะไม่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม วันนี้เราเรียนเกี่ยวกับจังหวะและตำแหน่งในสิ่งแวดล้อมก็ให้นักเรียนทำความเข้าใจแล้วก็ วาดภาพส่งมานะคะถ่ายส่งมาทางไลน์ ส่งภายในวันศุกร์นะคะ วันนี้ครูก็มี การสอนเรื่องจังหวะและตำแหน่งเพียงเท่านี้ นะคะ นักเรียนก็ ทำวาดมาส่งให้เรียบร้อย แล้วอาทิตย์หน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ